สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคน ยืมในจักสองแสนเดี๋ยวสิแตกคืน ไปเบิ่งเห็ดระโงกจ้า เห็ดละโงก เห็ดละโงก เห็ดละโงกเด้อพ่อแม่พี่น้อง อือหือ ถุงเท่าใดเด้เนาะ ถุงเท่าใดนี่
แสนหนึ่งจ้าหนึ่งกิโลงาม
ถุงละแสน อืม
หักมูลเฮาก็บ่ได้ใส่ได้ฮะ
ถุงละแสนเบิ่งก็เด้อ เลาะก่อนเลาะก่อน
งานได้อยู่ทน
อืมทางนี้ก็แสนคือกันเบิดบ่
อ๋อบ่เชื่อนะเพลงของเบิ่งนะคนใส่
อืมเห็ดเพาะอันน่ะ ป้าโตเห็ดละโงก อืม ถุงละแสน เบิ่งก่อน ป้าโตเห็ดเลียดอน ถุงละแสนได้
ไปเห็นผู้ใดก็บ่ได้ไปนะ
เบิ่งนี่
ใส่แหละเอาดอกใหญ่ๆ
อืม จักตัวใดดอกใหญ่ๆ ทางพี่บ่ซัน
มันมุดบอลค่ะ ดอกใหญ่ๆใหญ่ๆนี่แหละเออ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 ตัวน่ะ
นี่ว่ะ
ไปแน่ตัวนี้เนาะ ติดเอา ติดเอาไว้ที่นี่ได้ติดเอาซื่อๆ ไม่ติดเอา
ถุงละแสน
ดอกใหญ่นะ ซาเบิร์ดนะบ่ หลายโลเติบนะ โลเดียว
ใหญ่หลายก็บ่แซ่บแบบ แบบเป็นไข่แหน่อิหยังแหน่นะจังซี่นะ จักสิเลือกแนวใดดอกเนาะ อาจับให้
ขายแบบนี้ได้บ่ได้เลือกได้ อะไรเนาะ
โอ้คักอะไร มันซื้อเห็ดพี่น้องเลยนะอ้นซื้อเห็ด หาเอาหาดอกใหญ่ๆนะอ้น
หลาย เจ็ดบ้านเนี่ยมันลูกเก้าได้อยู่นอกยามนี่ นี่มันชื่อเก้าเลย
ฮะ
เบิ่งสนเขาไปทองคำผมคืองามกว่าปะ
ไป
ไข่ว่าจัง
มันบ่แจ้งคือกันครับ
ไข่มัน
เออไข่มันนั่นเองโลแสนสาวแสนสิบก็ขายสาวแสนสิบก็ได้
เอาคือเรียกทงละแสนคือกันบ่แม่นบ่
อันนั้นห้าสิบอันนี้ห้าสิบนะพ่อเนาะ
บ่ก็เรียกทงละแสนคือกันบ่แม่นบ่
บ่ได้ได้
เออ
อันทงแสนสาวทงแสนสิบก็ขาย
เออ พุ่นได้สาเฮายังบ่ได้ไปเบิ่งเลย ไปเบิ่งพุ่นบ่ไปไปไปเบิ่งพุ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาเลือกก่อนแม่มีสิทธิ์เลือก เลือกก่อนเห็นว่ามาซื้อเห็ดละโงกแถวนี้ตั้งเห็ดเอเลียรอเด้อเห็ดละโงกเขาสิมาขายแถวนี้เขาคูปีเห็ดละโงกแม่น้อยไปก่อนละเบิดบ่ทางนี้
กับบ่ถึงว่าแก่ว่าอ่อนปนกันอันนี้ซ้ำนี่แหละ
เห็ดเพาะบ่เนี่ย
ก็นางโน่น
โดยพอนางลวก
อืมทงอะไรเห็ดเพาะนางนี่
ทงละห้าสิบพันกีบ
เออ
ลดอยู่
บ่ได้แก่ติ
ปนกันไหนบ่ว่าบ่ว่าว่าอันอ่อนเบิดซ้ำนี่ซ้ำนี่
อืม ปนกันเนาะ
อันนี้โดย
ดอกใหญ่เลยจ้ะ
อืมถุงเท่าไรอันนี้
เท่าไรเนี่ย
ไข่แสนหนึ่งอันนี้ละเก้าสิบทงละเก้าสิบอันนี้อันนี้ห้าสิบพันกีบตัวนี้
อันนี้เก้าสิบบ่
โดยทงละเก้าสิบ
เอานะแม่นี่เด้
เอาครึ่งดู
งามอยุดนี่เด้มือล่างเอานี่เด้
เหลือจักโลเหลือสองโลดอก
แยกสองโดนแหละ
เอออันนี้ถุงละโลละแสนนี่ไข่ เด้อ
เบิ่งไข่เบิ่งดูถุงละแสนแล้ว
นี่
เลือกเอาโลด
เออเอาเอานี่ดีกว่า
เต็มโล
เอาถุงน่ะดูเบิ่งดู
เต็ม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 
ไข่โลละแสน
เออเอาถุงนี่
เฮ็ดพอฮะ
ห้าสิบพันกีบสี่สิบก็ได้ไงลดอยู่
เอาสองถุงนี่โลดนี่
อืมอืมอืมเอา
ถุงหนึ่งนี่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 ถุงหนึ่งนี่
เอาเอา
เอาเอาซื้อซอยแล้ว
อันนี้ไข่โลละแสน
โดยจะเอาตัวไหนเนาะ
เอาไข่สองโลสองถุง
เอาไข่เบิดบ่เออไข่เนาะ
ไข่สองถุง
ใจ
โดยพอดี
เก้าที่
หน้าเขาเป็นจะได้พุ่งตัวชัดเลยชัดเจนเลย
เดี๋ยวป้า <laughs> งามอยู่เอออยู่หันเพิ่น
ได้เห็นบ่นาง
เห็นบ่
ว่ามาเลย
พยานเนาะ
อยู่หันอัน
โลสี่สิบเฮ็ดพอ
ไข่ห้าแสนซาวอยู่หันน่ะอืม
ผมก็มีแต่ไข่อยู่นี่แหละ
อืม
เขาซื้อเลยคุณเอารถเอาเลยเนาะ
เออไป่ะป่ะเอาป่ะเอานี่แหละเอาบ่เสิร์ชเสิร์ชเสิร์ชไปถามอยู่หันอีกเนาะอันนี้เนี่ยห้อยดูห้อยห้อย
ห้อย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 
อึบอึบอึบอ่ะไปพี่น้องไปเบิ่งจุนั่นอีกโอ้คันผู้ใดมาหาข่อยยามนี่เด้อได้กินเห็ดละโงกเด้อคือซื้อแถวนี่เขาขายมีแต่เห็ดละโงก
นี่
ว้าแถวนี้งามกว่าบ่จัก
เดียวกันเดียวกันอะไรเนี่ย
จอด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 
กัน
คือน้อยกว่าวะ
ตรงละแสนหนึ่ง
เลือกทงละโลละโล
อืม
เขาเห็ดให้ขาดแล้วเขาบริษัทบอก
ถุงเขาได้ทางนี่
เก้าเก้าสิบ
อ่าทางนี่เก้าสิบ
ไข่ในแสนดอกละเก้า ไข่ละแสนหนึ่งดอกละเก้าสิบ
เนาะทางนี้เก้าสิบใจ
สิบไข่ละแสน
ห่านเห็นหมอเฮาอะซื้อก่อนละ
นะ
เป็นละโงกเหลืองมัน
ทาง
บอกเลย
น้อย
นั้นเขาขายแสนหนึ่งเป็นบอก
แสนหนึ่งทางนั้นนะ
เออ
เหลืองเห็ดละโงกเหลือง
อืม
เหลืองก็มีขาวก็มีเลือกเอาโลดไข่บางโลดงามงามเห็ด
น้อยดอกมันน้อยอ้นเลย
อุ้ยไข่เบิ่งก็เด้อ
นี่นี่ไข่บางโลดเห็ดโลดงาม
ดอกมันบ่ใหญ่
คนละเจ้าเด้อ
ฮะเออคนละเจ้าเนาะ
บ่เก็บนั่นล่ะบ่เก็บ
ติ๊กเบิ้ง บ่แสนหนึ่งนะให้กระติก
อันนั้นแหละยังว่ามันเต็มโลแล้วข่อยเห็ด
จะเฮ็ดอะไรค่ะ
อืม
นะเจ้าเก็บธงไปเลยเลยหันโลสามเอามา
ก็ได้ปะนี่ ก็นั่นแหละ
เออ
อันนี้ไข่เนาะอันนี้ดอกจากน้อยเนาะ
อันนี้เลือกเก้าสิบได้แบบนี้ นี่อดเก่า บ่แม่นเอาเห็ดทงโลแล้วบัดเก็บ
นี่นี่อ้น
ฮะ
ออกว่าผัดเมื่อยได้นางมันน่ะผัดมันเห็ดใหม่ไว้ได้อยู่
อันนี้ ที่ได้เราก็เก้าสิบคือกันนี่
เอ้ยยายละเด้อจะพ้นกันเด้อคนละเจ้าเด้อ
เออ
นั่นคนละเจ้า
เออเก้าสิบเต็มโลเต็มโล
อืม
โลเต็มตีโลเต็มเต็มโล
เก้าสิบนางมาแม่เต็ มเต็ม
เอาบ่เจ้ากะ
เบิ่งน้ำกันหรืออะไรจะฟิตสิ
โอ้ยาแหละสองถุงอะไรนี่กะสิเอาอีกอะ
ไปมันแสนหนึ่งไป
นี่แหละ
อืม
นั่นว่า
บ่เอาบ่
แค่นั้นผักอยู่บ่มีค่ะ
พักตรงนี้เลยนะ
เมื่อคืนนี่ก็หนึ่งเห็ดละโงก หลายๆกับเห็ดเพาะ
ไปถุงละแสนได้ถุงละแสนซ้ำพี่น้องเอ้ยมาเจ้านี่เอานี่ได้เด้
เห็ดมันประมาณ
เดี๋ยวละโงกเห็ดละโงกเจ้านี่มาจับของเขาซื่อๆได้มาหลอกเบิ่งซื่อๆใครเบิ่งซื่อๆบ่ได้ซื้อ
ดอกน้อย
สิบ
เอาเดียวเอาตลาด
เอาซื้ออันไข่มันแหละถุงละแสนนี่พี่น้องโอ้คือค่ะคนเบิดมือเลยเด้อพี่น้องเด้อ
โอนโอนเนาะ
กล้องก็งามมาจากไทย
ชัดเจนเนาะโอน
เนาะ
เจ้าเออเห็นหมดทุกนางเอ้ยขับดี
เอารุ่นนี้เลยเด้อ
โอ้ยแพงก็ดีหนึ่งหกหนึ่งว่าไปบ้านซื้อผักกาดขาวก่อน
หมื่นหกหนึ่งเนาะยังเนาะยังสี่พันกับสองหมื่นหมื่นหกหนึ่งบ่ทันฮอดสองหมื่นซ้ำ
เอาแล้ว เออ เอาแล้วไม่เอา
เข้าตลาดต่อบ่
เพราะซื้อผักกาดขาวนี่แหละญี่ปุ่นได้ญี่ปุ่นว่าให้มันฟังให้แม่ตายเนาะอ่ะก็
อืมอันนี้แหละหับหับหิว
อ่ะกิน
หับหิวมันเก็บออก
อ่ะกินไม่หมดอ่ะ
หับหิวที่แรกก็คิดว่าเต็มกระปุกก็เออพอซื้อแล้วกันว่าซั่นแบบกินกำไรสักสามสามสิบบาทจังซี่นะเป็นหยังค่าหิวเนาะ
อืมนี่เด็กหั่นในโลกเด็ก
นี่บ่
ขาวใกล้ๆนี่นะ
ว่าเฮ็ดหยังนะคือใบใหญ่แท้นะ
เบิ้งแน่เบิ้งแน่ เฮ็ดใบใหญ่ๆหาเบิ่งแน่ชื่อ
เรามาขายแล้ววะ โอ้ยมีดอกเดียว อืมเป็ดบ่นะฮะ
ไก่
เออหนูว่าเป็ด ซื้อไก่ทอดให้เด็กหน่อย เออไก่ปิ้งมา ไก่ปิ้งไก่ปิ้ง อ่ะปิ้งไก่เนี่ย ไม่ละ
ไปที่หา
สิบห้าพันได้
เอาสองไม้
ข้าวเหนียวน้ำ
สองไม้เอาสี่ซะ เด็กน้อยหลาย เอาสี่ไม้เอาสี่ไม้ อืมแซ่บบ่เนี่ย
ใส่ซุปหน่อยซิมเลย
ฮะ ให้ซีมบ่
ซิม
เออมาสิซีม
ไป
เขาให้ซีมเด้อพี่น้องเด้อ ขายอะไร
ชุดละสามสิบร่วมกันได้เอาใส่อย่างเดียวก็ได้
เอาจะใส่
สวย
ชุดหนึ่ง อืมสั่งน้ำหนักอีกเนาะ
สองขีดสามสิบ
อืมสองขีดสามสิบ ขีดละสิบห้า อันนั้นเท่าไหร่ หกเก้าสิบ ขายไม่ขายดีกว่า อืม ขายไม่ขายไม่ขายดีกว่า มาอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ เก้าสิบเนาะ จุบอยู่ว่าเงินบาทนี่ อืม ซอยกันผัวขายจังหนึ่งเมียขายจังหนึ่ง มีน้ำแจ่วบ่เนี่ย
มีเลยเป็นแจ่วค่ะ
อืม แจ่วมะขามบ่
แม่น
สมบ่
เปรี้ยวแบบ ออกเปรี้ยวๆหวานๆ
อืม
ไก่เอาไหมเอาเว้ยไปใส่ทีเดียว
อ่ะแล้วแต่ชุมเจ้าสะดวก <laughs>
เอออีกไม้หนึ่ง
อีกไม้หนึ่งสี่ไม้ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ อ่า อ่า ขายมาร่ำรวย เอาเลย เขาตลาดน่านออกมาเนาะแม่น้อย ถ้าแม่น้อยแฟมิลี่เขาตลาดยังบ่ออกมาเด้อพี่น้อง อ่าเอากินกินเอาไปให้เด็กน้อยก่อน อืมพอข้าทำ
จืออยู่นะจือมัน
หนึ่งสองสาม
จือลูกค้าอยู่ เออมาถ่าย
เบิ่งนับเด็กน้อยก่อนหนึ่งสองสามสามอันสามอัน
ตามมันโอเค
เอาทาช็อกโกแลตนะอันหนึ่งเด้อ
โดย มาจะถ่ายทางใดได้มานี่
ขายดีบ่
โดยใครดีอยู่ไหน
ขายบ่
ใครดีอยู่โดย
ถ่ายเห็ดละโงกมา
เออยามในช่วงเฮ็ดออกนี่
อืม
เฮ็ดออกลายช่วงนี้
งามช่องแหละคนนี้ ได้ยังแน่ไม่น้อยแฟมิลี่
เห็ดปวกเห็ดปวกไปกินเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก
เท่าไดฮะ
เก้า
<laughs> ข่อยก็อยากเฮ็ดปวกคือกันใด
เห็ดปวกเลยสองกอง
ราคาเปลี่ยนเด้อ
เอาเลยไหมกองละสี่สิบห้า
ฮะ
แดง
กองละสี่สิบห้าบ่
อืมเขาห้องห้าสิบ
จุ่มจุ่มบ่
จุ่มจุ่มคือกันเลย
แดงปลาเพชรแล้วบ่นะ
ไม่ใช่วะ มายืมในกีบฮะยังพันแตกนี่ เอามาอีกสองแสน
เอามาสองแสนมาพอบ่เป็นเลย
เป็นสี่แสน เออนับมาห้าสิบ
แสนหนึ่ง
เบิด
แสนหนึ่งคนวะ
เอามาแสนหนึ่งก็ได้มา
เอออ่ะ
สิจ่ายโรตีเนี่ยนี่นะมันสิพอบ่เนี่ย
บ่ได้แล้วนั่นน่ะอันดับต้น
สี่สิบ
ห้าสิบแสนหนึ่งอ่ะ
ห้าสิบแสนหนึ่ง
เอาใส่ไข่ห่อนๆ
ใส่ไข่ห่อนๆเบิ้งใส่ขอยไปเบิ้งเห็ดปัวก่อน เท่าไรเห็ดเจ้านี่
ห้าสิบสี่สิบห้าก็ขาย
สองกองแปดสิบบ่ได้บ่ รุดให้นะกว่านี่เบิดเลยนี่ เนาะ บ่รุดอีก นี่ก็เน่าแล้วนี่ บ่รุดอีก เฮ้ยเอาอยู่บ่ฮะ ยาแหละ เบาแหละ ฮัน นี่เออ รุดซะมันคำเลย อืม รุดแปดสิบมา
ขายข่อยพัน เก้าสิบด้วยเจ้าเด้อ
เออ
เออลุดมาลุดมา
แปดสิบ ฮะ
ลดแล้วเท่านี้เราเฮ้ย เราน้อยตัวนี้
อืมเอา
น้อยใช้โทรกันเลย
แปดสิบ
เออน้อย
บ่ได้แล้วกูโกงอะไร
อืม
คืนไปลดห้าพันกันท่าน เนาะ คอยเว่าได้ต้องคืนมาห้าพันได้
รุด
คอยบอกเรามาซื้อได้นี่ได
คือผู้บอกติ
เออคืนมาห้าพัน
ไม่น้อยมาทวงคืน เสียเปรียบบ่
มาเอาหน่อไม้เลยมามามาคืนหนึ่งมาที่ให้หน่อไม้โอ้ย
บ่นะบ่อยากหน่อไม้บ่บ่
เห็นว่ากันนี่หน่อไม้นี่
ได้เฮ็ดก่อย
เนาะเอ้านาง
ไปไป
แต่คนเดียวกันมานำกันผัดขายให้ข่อยเก้าสิบขายแล้วก็แปดสิบนี่มันคอยทวงเด้อพี่น้อง
ไปอ้าวขอคนมานเนาะ
โลกโดยสุดท้าย
แล้วแล้วเอลตีน่ะ แล้วแล้วบ่
กำลังกำลัง เหลือแป๊บนึงใกล้จะสุกแล้ว
ได้แล้วเดี๋ยวมาแกงแล้วเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยมาให้แม่ปิ้งป่นก่อน ปิ้งป่น อืม
กินนะ อืม
อืม
กินไหม
จุ่มจุ่ม <laughs> กินโลด คือทอดแต่หึงยังไม่แล้วอยู่
อร่อย อืม ที่ยังบ่แล้วบ่บ่ายบ่
แล้ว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 
อยากกินนะเอาสองอันแล้วก่อนเด้อ
สองอันมองเจ้านะของข่อยสามได้
สองนะ
โอ้ยช็อกโกแลตอันหนึ่งอ่ะ
นมมันยังไม่ต้องโห้ยแล้วก็อยาก ลูกก่อน เลิกเลย ไม่เท่ามาก คือไปบำรุงครับ นี่แหละเราซื้อไปเป็น มาสองสามแสนเนาะอ้น
อืมเบิดสามแสนเราข่อย
คือกันแล้วว่ากันนี่เด้นี่เก้าสิบ
ซื้อเฮ็ดสามแสน
อืม
เอ้ยสองแสนแปด
ของเจ้าอะไร
เออแล้วก็ซื้ออันปิ้งอันละเก้าสิบ
เด็กเนาะ
ได้ปิ้งไก่นะ เก้าสิบ
หมูหรือไก่
นี่อีกโรตีอีกไก่ไก่ ไก่กับใส่หมู ในของน้องลุงพี่น้อง โรตี
ไปมีแนวกินละก่อน
ฝนตกห้ามหัวได้นี่
ซอยซีนค่อย
เร็วๆพอค่ะ
อ่าของเจ้าน่ะตัวนี้สองอัน
ก่อนมาน้ำหลังได้ก่อนเห็นบอก โอ้ย
อัน อันสิบพันบ่หรืออันสิบสอง ฮะ
สิบเจ็ด
เอออันสิบเจ็ดบ่
สิบห้า
สิบห้า
เอออันสิบห้า
สตรอเบอรี่สิบห้า บ่บ่แม่นนะนี่
สามสิบของอัน
เศร้าหา
เอา สองอันสามสิบป่ะ
โดย
มันขึ้นเบิดเลยนมก็ขึ้นเนาะ แป้งก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้น
โอ้ว้าวเลยเอ้ยมีแต่ของนำเข้าบ้านเฮา
มันลงแล้วเดี๋ยวมาน้ำมันสิลงแล้วจะ
เงินน่ะลงแต่เงินใด
มันคลองผัดยังขึ้นอยู่เนาะ เท่าไดเท่าได
ของเอ้ยห้าสิบห้า
จุบอยู่บ่นี่เอาจับก่อนนี่ยังอีกห้าพันนี่
โดย
ใส่น้องห้าพัน ฝนก็ตกแล้วพี่น้องเมื่อก็เด้อบาทนี่เด้ออำลาพาจากจบอยู่ในนี่แหละเด้อบ๊ายบายเนี่ย